เหงื่อกินร้อนช้อนกลาง
อู้
ไปมากินตอน
มักไผมักมันเด้
บ่ปานใดสิกินแท้นี่
อู้ อยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย
เออ ห่วย ได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
มา
เออ
มาหยังอะ
บ่ อันนั้นของอ้าย ของอ้าย อันมาเบิ่งหนึ่งเนาะ
โอ้ ล้ม
เอา ล้ม เอา แกงหน่อไม้ส้ม
แกงหน่อไม้ส้ม
แกงอิหยังก็บัด
แกงหน่อไม้ส้ม
เออ แกงหน่อไม้ส้มว่าซั่น เออ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาครับ
แม่นใส่เป็นโตเลย
เออ เป็นโตเลย
เอ้า ใส่แบบไม่ไง
นี่ละแบบบ้านๆ โอ้ ไม่ใช่กัด
เออ
เรียกสเก๋เลย
เออ ใส่หมดเลย ปกตินี่ถ้าเป็นสมัยตั้งแต่เฮาแต่น้อยนี่ หน่อไม้ส้มนี่สิอยู่ในไหนี่เนาะ มันสิมีอัตลักษณ์ของมันอยู่
ซุมื้อนี้อยู่ขวดด้วย
อยู่ขวดพลาสติกซุมื้อน่ะ
แต่ว่าอยู่บ้านไอ้อาจน่าจะอยู่ไห
อยู่ไหบ่เนี่ยเพื่อน
แม่น เพราะว่าจก
อันนี้อยู่ในไหแม่นบ่
แต่ว่าเพิ่นปั้นใหม่ตัว
โอ้ เอาออกมาปั้นใหม่
เออ ปั้นใหม่ใส่เป็นโหลไง
โอ้
คล้ายๆ ไห แต่เป็นพลาสติกเหมือนเดิม
เออ
อ่ะ หลังจากหน่อไม้ส้มสุกเรียบร้อย อันนี้อิหยังเนี่ยซิก
อีตู
คุณตู
แม่น
ขาดบ่ได้เด้กับเมนูเนี่ยเออ
แม่น
อีหยังก็เนี่ยบัด บัด อีหยังเนี่ย
กระตู
กระตู
ฮะ
กระตู
กระตู
ใครตัวว่าตุ๊ตัว
เอาพี่น้อง
มา ปรุงเลย
บรรยากาศกำลังจะถึง 2 ทุ่มครับ
โอ้ เดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อน หน่อไม้ส้มเค็มบ่ อู้ มือกูดำเลยวะ
โอ้ มันซิกอยู่แล้วครูบา
หน่อไม้ส้มก็ต้องส้มสิซิก
ไม่ บางที่มันเค็มเด้
ก็บอกอยู่อย่าลุย เป็นไง
อ้า
เค็ม
อร่อย
โอ้ ฉันซิมละห้องกันสิ กูบ่กล้าพาไปซิมหม่องใดดอกกู มาครับ เดี๋ยวลองซิมแบบเค็งๆ กัน
โอ้ย
หัดให้ไผก็บ่เค็งหั่นนะ
หรือจะเอาข้าวหมอผมเนี่ย
มึงรู้เปล่า
โอ้โห
โอ้ย มันจะได้เมียมันกินนี่อย่างก็คือจังมักจังก็รอกันเนี่ย <laughs> ให้หมด มาครับพี่น้อง บาดเนี่ย เป็นชื่อเมนูหยังก่อนซิก
หน่อไม้ส้มหม้อไฟ
หน่อไม้ส้มหม้อไฟ
แม่น
แม่นบ่เดียบ
กดเบี้ยเลย
มาพี่น้องบาดเนี่ย ใส่ข้าวหม้อเลยครับ
หน่อไม้ส้มหม้อไฟครับ กินบ่ฮ้อนซิกบอกบ่แซ่บ
เออ
เหงื่อกินร้อนช้อนกลาง
อู้ เป็นไง
แซ่บแล้ว
เออ แซ่บเลย อ่ะ บอส บอส อู้ อู้ สิคือได้ตอนมาก่อนหมู่เนาะ ฮ้อนปานใดก็ได้ เออ
มันผิดกันอยู่นี่น้อง
ไอ้ชน เอาผู้ใดมากินผัก กินหน่อไม้ก็กินตัว ข่อยมักกินตอน
มักข่อยมักมัน
เออ
บ่ปานใดสิกินแท้นี่
อู้ สุดสุดสุด อู้ หอมผักอีตูคักเนาะ
นี่ไอ้
เป็นไงบอส
จูจ้อเจือไฟมึงเดียว
เออ เออ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เป่าเลยนั่นล่ะ โอ้ย บ่อยู่ บ่อยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย
เออ มาพี่น้อง มา มาครับ มา บรรยากาศแลงวันศุกร์ละมื้อนะ โอ้ ซุปเปอร์กัดกับบ่น้อยหนาคือกันเลย
เบิ่งผิดหวังดีวะ
เป็นไงดิบ ซุปเปอร์ดิบอะ
ฮ้อนตาย่อย
มื้อนี้พี่น้องเอฟซีมาท้วงผิดคนว่าดิบว่า เอิ้นไอ้ดิบมันเป็นซิก เบิ่งดูพี่น้องหุ่นน่ะแหม คนละไซส์กันเลยนี่ เอิ้นจักเทื่อก่อดิบ เอิ้นจักเทื่อ
สองเทื่อ
เออ
เฮ็ดแรกฟังบ่ชัด
เออ
แม่นบ่
โอ้
เขาถามว่าวันนี้ซิก
เป็นได้กินอหย่างบ่ มันเป็นกินที่ว่าเขาเจ้าขายอย่างไหม
บ่แม่นน้อง มึงเป่าองค์หนึ่งนะ
ครับ
โอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้อง สำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากเฮ็ดเป็นเมนูอีหยังแบบเค็งๆ ลองว่ามาเบิ่งคือเก่าครับ สำหรับมื้อนี้ หาหม่องลงศูนย์ หาหม่องสุดยอดเบิ่งก่อนนะซิก เอ้า
นี่ล่ะ
โอ้ อยู่ทรงนี่เนาะ บัดนี้ฮ้อนนะเอาบัด
นี่ล่ะ
เออ
ข่อยใส่เพี้ยนเอง
เออ เอา
จุดยอดเธอไผมึงเดียว
เออ จุดยอดอีหลี ดีป่ะ
นั่นล่ะครับ สุดยอดแบบบ่ต้องบอกไผเลยทีเดียว
เป็นหยังยามเว้าหน้ากล้องจังได๋ อันซุปเปอร์ดิบคือเว้าเป็นภาษาอื่นไปซั่นดิ
ตัดเลย ไม่ต้องพูด
อุ้ย เอา ซิกบาดนะ
สู้ซิกว่าเดียว
สุดยอด แบบ
เออ
เดียว
นั่นน่ะ
อุ้ย สุดยอดอีหลีครับ นั่นล่ะครับ สำหรับมื้อนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ถ้ากิริยาวาจาบ่สุภาพจังใดฝากพี่น้องไว้นำครับ แบบเคียงๆ สตูดิโอ ช่วงนี้ถืกปิดกั้นเนาะซิกเนาะ
แม่น
บ่ มึงเนี่ยปิดกั้นกูอยู่นะ บ่ได้กินนะ
บ่
เออ
ลืม
จังใดฝากพี่น้องเบิ่งแยงกันไปโดนๆ ครับ แบบเคียงๆ สตูดิโอจะพยายามนำเสนอทุกเมนูที่สามารถทำได้เนาะซิกเนาะ
แม่น
ทำได้และกินได้ เน้นแบบนี้
แปลกแต่แดกได้
เออ
เออ จะบอกไปว่าไงบอกกินติดแดงอะ
แม่นบ่บอส
แม่น
เออ สำหรับมื้ออื่นนี่เป็นเมนูหยัง ลองว่ามาเบิ่งครับ แบบเคียงๆ จัดให้แน่นอน